ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ก็ผมเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ก็นอนติดเตียงซมเลยนะครับ อยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับ นอนติดเตียงนะทำไมถึงนอนติดเตียง เพราะลุกแล้วเจ็บครับเนี่ยลุกขึ้นมานั่งเนี่ยก็จะเจ็บหลังวงมาในสะโพกร้าวลงขา นั่งอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ ปวดมากต้องนอนครับ มันถึงจะบรรเทา นอนไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ แต่มันบรรเทากว่านั่งนะครับ ก็เลย นอนติดเตียงนะครับ ไอ้เรื่องจะเดินจะเหินไม่ต้องพูดครับทำไม่ได้ครับ เดินปุ๊บปวดเลยครับ ต้องนอนอย่างเดียวนะครับ ปวด ทุกวินาทีจริงๆท่านผู้ชม ปวดทุกลมหายใจเข้าออก ทรมานทรมานนะครับ อยากจะตายแล้วรู้แล้วรู้รอดไปนะก็ตายไม่ได้นะ เพราะว่า ไม่กล้านะครับ แต่มันทรมานเหลือเกินนะครับ ใครไม่เป็นไม่รู้จริงๆนะครับ และการที่จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็คือเคสที่หนักแล้วนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะก็คือไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดจากอะไร อะไรที่ทำให้เป็น คือคนพวกนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เลยไม่ได้ระมัดระวังตัวก็เลยเป็นมากขึ้นมากขึ้น เพราะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับมันเกิดจากอะไร อะไรที่ทำให้มันเป็นนะครับ <coughs> กำลังใจครับท่านผู้ชม โคตรสำคัญคือกำลังใจนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเจอคลิปผม บอกวิธีรักษา หายได้แน่ๆ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีกำลังใจนะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันเจ็บมันปวดมันทรมาน นะครับ ยิ่งทำยิ่งปวด ท่าที่ผมจะสอนท่านผู้ชมต่อไปนี้นะครับ เป็นท่ารักษาซึ่งทำให้ผมนั้นกลับมามีชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ แต่บอกก่อนนะครับ แลกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับ อย่าคิดว่าผิดทางนะครับ เหมือนจะผิดทางครับ แต่ไม่ผิด ปวดและทรมานโคตรๆ นะครับ ยิ่งทำยิ่งปวดนะครับ ในระยะแรกฟังดีๆครับ ในระยะแรก เพราะอะไรถึงปวด เพราะเราไม่เคยทำท่านี้มาก่อน และเราทำไม่ถูกต้อง มันจึงทำให้ปวด ถ้าทำถูกต้องเมื่อไหร่นะครับ เข้าสู่อาทิตย์ที่ 2 ที่3เนี่ยมันจะค่อยๆเบาปวดแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้ายังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีผู้ป่วยมากมายครับ ที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายมาลงคอมเมนต์ให้สร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นกล้าที่จะตัดสินใจทำตามผมนะครับ ลองอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ลงคอมเมนต์ให้ผมนะครับ ผู้ที่หายแล้วผู้ที่ยังไม่หายผู้ที่ทำแล้วดีขึ้น มาลงคอมเมนต์เพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยด้วยกัน อันนี้สุดยอดจริงนะครับ มา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังชัดเจนละเอียด แต่ตอนนี้สอนวิธีรักษาก่อนนะครับ เพราะว่าวิธีรักษานั้น มันสำคัญมากเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชมว่านี่คือท่ารักษา แต่ท่านผู้ชมลองทำดูนะครับ ลองทำดู เหนือสิ่งอื่นใดฟังให้เข้าใจ ฟังให้จบแล้วค่อยทำนะ ไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บไปทำนะ ฟังให้จบก่อนแล้วค่อยทำนะครับ เอาดูนะครับท่านผู้ชม นี่คือท่ารักษานะครับ ท่ารักษาเนี่ยมันจะดูทรมานมากครับผู้ชมแต่ว่ามันก็คือท่ารักษา ที่ทำให้ผมกลับมามีชีวิตได้ใหม่หลายๆท่านก็หายเพราะท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมอ้าขา 45 องศานะครับแบบนี้เลยนะครับจากนั้นให้ใช้นิ้วเนี่ยชิดติดกันครับหันเข้าหากันอย่างนี้นะครับ แล้วเอาสันในมือครับไว้ที่ขอบเกงในหรือง่ามขาทั้งสองข้าง มือก็จะหันเข้าหากันไม่ใช่หันออกนะครับหันเข้าหากันอย่างนี้นะครับ เอาผ้าขาวม้าออกไหมไม่ต้องเนาะ นี่ครับมือจะหันเข้าหากันแบบนี้นะครับ จากนั้น ให้ใช้ อุ้งมือนะครับกดไปที่หน้าขานะครับแล้วย่อเข่าลงครับแล้วดันตัวเองขึ้นเห็นไหม แขนซ้ายขวาจะตรงนะครับก้นจะงอนๆนะครับ นี่ครับมันจะย่อลงมาแบบนี้นะครับมันจะตึงๆที่ก้นปวดๆนะครับแขนต้องแนบลำตัวนะฟังให้ดีนะแขนต้องแนบลำตัวหลังจากนั้นชมก้มลงไปครับแล้วขาตึงครับ ก้มแล้วขาตึงจะอยู่ท่านี้นะครับ แล้วก็โยก30ครั้งครับ1 2 3 4เวลาโยกก็ผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับเวลาผมโยกลงไปเงี้ยผมก็ผลักแขนด้านหลังด้วยเพื่อให้กระดูกสันหลังนั้นยื่นออกจากกันจัดกระดูกสันหลังใหม่ให้ตรงนะครับ เป้าหมายคือ โยกให้ได้30ครั้งภายใน30ครั้งเนี่ยถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบ เป็นลูกระนาดที่หลังเมื่อไหร่ท่านผู้ชมจะโล่งแล้วก็หายทันทีแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก นะครับเป้าหมายของผมคือต้องทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อนให้ได้และมีเสียงดังให้ได้นะครับทำให้ครบ30ครั้งนะครับ โยกไปครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับ30ครั้งให้ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ30ครั้งนะครับท่านผู้ชมดูนะครับแขนแนบลำตัวนะครับนี่คือท่ารักษานะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับท่ารักษาที่ทำให้คนนั้นหายมานักต่อนักแล้วนะครับนี่คือท่ารักษาที่ถูกต้องคือท่ายืนครับ นะครับแล้วผมก็ยังมีท่านอนทำด้วยนะ พอครบ30ครั้งก็พอครับย่อเข่ากระดานขึ้น นะครับ นี่คือท่ารักษาโดยท่ายืนนะที่เห็นผลมากที่สุด ทำให้คนหายมาเยอะที่สุดนะครับสำหรับคนที่ยังลุกไม่ได้นะครับ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะให้ทำท่านอนทำท่านอนทำทำยังไงชมเลยครับ นี่ก็คือท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมนะเริ่มท่าที่1ก่อนเลยนะครับ ท่าที่1เนี่ย บางคนก็ว่าง่ายบางคนก็ว่ายากนะครับ ให้ชันศอกนี้นะครับ ชันศอกนี้นะครับ นี่นะครับ ชันศอกแบบนี้นะครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับแล้วก็ค้างไว้ประมาณ30วินาทีครับก็นับ1ถึง30ไปครับ พอครบ30วิก็พอครับก็พักไปนะครับท่าที่2ครับให้เอามือนะครับ ไว้ตรงประมาณเหนือศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับ ท่านี้จะทรมานกว่าท่าเมื่อกี้ไป2เท่านะ อย่ากั้นลมหายใจนะครับค้างไว้30วิครับ ให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับค้างไว้30วิบางคนก็ทำไม่ได้นะถ้าทำไม่ได้ก็ข้ามไปครับข้ามท่านี้ไป30วิครับโอเค ต่อไปเป็นท่าที่3นะครับโอ้โหพระอาทิตย์ เอาเรื่องนะพระอาทิตย์แสงตาอึ๊บ ท่าที่3ครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับยกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกข้างไขว้นะครับข้างไหนไขว้ข้างนั้นพับเพียบลงไปครับ แล้วก็เขย่าครับท่านผู้ชมเขย่าให้ได้30ครั้งนะครับ เขย่าแบบนี้ครับ เขย่าให้มัน เอวมันบิดให้ได้นะครับกระดูกมันจะยืดออกมันจะได้ยินเสียงดังกรึบก็ดีมากๆครับจะโล่งนะครับอย่ากั้นลมนะครับเขย่าข้างละ30ครั้งเขย่าไม่ไหวช่วยเอามือช่วยเขย่าได้นะเอามือช่วยกดนี้30ครั้งนะครับพอครบ30ก็พอครับแล้วก็เปลี่ยนข้างบ้างนะครับ ข้างไหน ไขว้ ข้างนั้นพับเพียบลงไปครับ นี่ครับเขย่าครับ เขย่าให้เข่าติดพื้นให้ได้ครับ30ครั้งครับ1 2 3 4 5 6เอาให้มันลั่นให้ได้ครับถ้ามันลั่นดังกึบได้ก็เยี่ยมครับ โอเคครับพอครบ30ครั้งก็พอนะครับท่าที่3นะครับ ต่อไปเป็นท่าที่4นะครับ ท่าที่4เนี่ยเราจะใช้เตียงหรือเก้าอี้ก็ได้ครับให้เอาขาไปพาดครับเอามาชิดก้นนะเราขาพาดไว้ครับเตียงหรือเก้าอี้ก็ได้นะครับจากนั้นให้ใช้มือนะครับใช้นิ้วหันเข้าหากันอย่างนี้ครับชิดติดกันนี้นะครับ นี่นะครับให้สันในมืออยู่ที่ขอบเกงในนะครับแล้วก็ดันค้างไว้อย่างนี้ครับ30วิครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมนะครับ พอครบ30วิก็พอครับดันค้างไว้นะครับ ครบ30วิก็พอนะครับ โอเคเนาะท่าที่4นะครับเราไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับท่าที่5นะครับ ท่าที่5นี่ให้ท่านผู้ชมลุกขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็นั่งบนเข่าแบบนี้นะครับ นั่งบนเข่าแบบนี้นะครับ เฮ้ยคุณพีทนั่งบนส้นแบบนี้นะครับจากนั้นท่านผู้ชมใช้นิ้วชิดติดกันเมื่อกี้ นิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้นะครับใช้สันด้วยมือไว้ที่ ง่ามขานะครับหรือขอบเกงในนะครับ แล้วก็ดันนะครับแขนทั้งสองข้างนี้แนบลำตัวนะสะโพกจะ ก้นจะงอนอย่างนี้นะครับนะก้นจะงอนนะหลังจะงอนนะครับ แล้วก็ยกก้นขึ้นจากส้นนะครับแล้วก็โยกนี้ครับ1แล้วก็ผลักแขนลงไปนะครับเวลาโยกลงไปแขนก็ผลักลงไปด้วยนะครับให้กระดูกสันหลังมันเคลื่อนนะครับให้มันยืดจากกัน ทั้งหมดก็30ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้ครับ30ครั้งเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับ โอเค นี่ก็คือ ท่านอนทำทั้ง5ท่าท่านผู้ชมสามารถที่จะทำได้ทุกวันเลยนะครับ ทำได้ทุกวันเลยนะครับ บางคนทำไม่ครบบางท่าทำไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับแต่พยายามทำให้มันครบนะครับทำทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนได้จะดีมาก ถ้ามีเวลาก็ ก่อนนอนครับ หลังจากตื่นนอนทำแล้วก็ก่อนนอนทำก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับถามว่าคนที่ไม่ได้ติดเตียงอ่ะ จำเป็นต้องทำไหม ไม่จำเป็นต้องทำนะครับแต่ถ้าทำได้จะดีมากนะคนที่ไม่ได้ติดเตียงนะ ถ้าทำไปด้วยได้จะดีมากนะครับสำหรับท่านี้นะครับท่านอนสำหรับผู้ติดเตียงที่ ขยับเขยื้อนไม่ได้นะก็พยายามทำให้ครบนะครับโอเค เจอกันครับ นั่นแหละครับท่านอนทำ5ท่าทำทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับทำบ่อยๆแล้วท่านผู้ชมจะดีขึ้นนะฮะยิ่งท่านผู้ชมลุกไม่ได้ติดเตียงยิ่งต้องทำหน้านอนท่านอนทำนะครับพอลุกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็ให้ทำท่ายืนทำที่ผมสอนเมื่อกี้นี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค คราวนี้ท่านผู้ชม ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชม ไปเนี่ย ในการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะเจ็บมากท่านผู้ชมมันจะทำแบบว่าให้เรานั้นเจ็บ หลายส่วนนะไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เรากดลงไปไม่ว่าจะเป็นที่แขนที่หัวไหล่ที่หน้าอกที่ข้อเท้าที่เอ็นร้อยหวายรวมไปถึงที่สะโพกและจุดที่เราเจ็บมันจะเจ็บมากขึ้นนะครับ อย่าได้ตกใจไปนะครับมันจะตก <laughs> อย่าได้ตกใจไปนะครับมันจะเป็นเหมือนกันทุกคนผมก็เช่นกันครับทำแรกๆมันจะปวดและทรมานมาก ให้ท่านผู้ชมอดทนนะครับแล้วฝึกให้ได้สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้มาดูหลักการในการฝึกนะครับ <coughs> แบ่งเป็น3ข้อนะครับ ข้อที่1แขนต้องตรงครับท่านผู้ชม แขนต้องตรง การที่ผมทำแบบเมื่อกี้นี้เนี่ยแขนมันแนบลำตัวเลยแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำใหม่ๆเนี่ยแขนจะไม่ตรงครับ แขนเนี่ยจะงอลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาทำแขนจะงออย่างนี้ก้มไปปุ๊บแขนก็จะงออย่างนี้ครับไม่เอาเข้าไปไม่ได้บางคนก็คิดว่าแขนตัวเองยาวเกินไม่ใช่ครับเราเพิ่งเคยหัดทำมันก็เลยเอาเข้าไปไม่ได้ครับ มันก็จะงอแบบนี้ครับงององอไม่ตรงเหมือนผมถ้าตรงเหมือนผมจะแนบลำตัวแบบนี้ เห็นไหมซ้ายและขวานี่แนบลำตัวสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับที่แขนไม่ตรงนะครับผมก็ไม่ตรงเช่นกันนะครับ ท่านผู้ชมทำตามผมนะครับฟังให้ดีนะครับฝึกครับฝึกทั้งที่มันงองอแบบนั้นแหละ ฝึกไปเลยครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ4เวลา รอบละ30ครั้งถ้าทำไม่ไหวก็รอบละ10ครั้ง15ครั้งก็แล้วแต่แต่ต้องทำทุกวัน ฝึกทั้งที่มันงองอนั่นแหละครับฝึกไปแล้วก็เพ่งไปบอกกับตัวเองว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแล้วพยายามโฟกัสไปที่แขนให้มันตรงให้มันตรงให้ได้นะครับ ถ้าใครกลัวมือหลุดก็เอามือขยุ่มกางเกงไว้ครับขยุ่มไว้อย่างนี้เลยครับแล้วก็ดันเอามือขยุ่มกางเกงไว้เพราะกลัวมือจะหลุดออกไปใช่ไหมหรือถ้ามีผ้าขาวม้าก็เอาผ้าขาวม้านี่แหละผูกก็เอามือจับผ้าขาวม้าไว้ อย่างนี้ครับผ้าขาวม้าผูกอย่างนี้ไหมแล้วก็มือจับผ้าขาวม้าอย่างนี้ไว้ เห็นไหมมันก็จะช่วยได้ผ้าขาวม้ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับก็ฝึกไป ฝึกไปเรื่อยนะท่านผู้ชมนะ ประมาณสัก2อาทิตย์3อาทิตย์ถ้าแขนตรงเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะเริ่มรักษาตัวเองข้อที่1ง่ายๆนะ ฝึกให้แขนตรงให้ได้นะครับฝึกประมาณเดือนหนึ่งนะแขนจะตรงนะครับ ต่อไปข้อที่2ครับเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจ เพราะตอนทำเนี่ยมันจะเจ็บมากมนุษย์เราเวลาเจ็บมันจะกั้นลมหายใจอัตโนมัติเลยครับมันจะเกร็งเพราะว่ามันเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝืนตรงนี้ให้ได้ครับว่าต่อให้เราเจ็บแค่ไหนเราก็อย่าเกร็งอย่ากั้น อย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับทำไปเลยครับแล้วก็ฝึกลมหายใจครับสูดลมหายใจเข้าสูดลมหายใจออกก็ทำไปเรื่อยๆ <coughs> อย่าพยายามเกร็งมัน เพราะเป้าหมายของผมเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมทำกระดูกสันหลังให้มันเลื่อนให้มันลั่น ถ้าเกิดมันไม่เลื่อนไม่ลั่นเนี่ยมันก็ไม่หายสักทีนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเกร็งไปกั้นไว้มันก็จะไม่ลั่นเลยครับเพราะมันเกร็งไว้นะเหมือนนิ้วนะผมเกร็งไว้ผมดึงก็ไม่ลั่นนะถ้าผมไม่เกร็งก็ดังทุกข้อเห็นไหมครับมันก็ดังทุกข้อ เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันนะอย่าเกร็งอย่ากั้นนะข้อที่2นะโอเคนะผ่านแล้วนะอย่าเกร็งอย่ากั้นเวลาทำนะครับข้อสุดท้ายครับหลักการข้อสุดท้ายข้อที่3ให้ทำแรงๆครับ หมายความว่าไงให้ทำแรงๆหมายความว่าให้เพิ่มน้ำหนักเวลาทำครับโยกกดแรงๆผลักแขนไว้ด้านหลังแรงๆนะครับ อย่างนี้นะครับ โยกนี้แหละครับแต่เพิ่มความแรงครับ1 2 3 4 5 6อย่างนี้เลยครับผลักออกไปแรงๆนะครับโยกแรงๆนะไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับยังไงก็เจ็บอยู่แล้วนะครับแต่ไม่หลุดแน่นอนเพราะว่ากระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันออกแบบมาให้ต้านทานเราได้นะครับน้ำหนักของเราต้านทานตัวเราได้มันไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ แต่การจะทำข้อที่3นั้นเนี่ย ท่านผู้ชมต้องมั่นใจก่อนนะว่าท่านผู้ชมนั้นผ่านข้อ1ข้อ2แล้วก็คือ1แขนชั้นตรงแล้ว2ชั้นไม่กั้นลมหายใจแล้วจึงทำข้อ3นะครับเพราะฉะนั้นเก็บข้อ3ไว้ทำในเดือนที่2ที่3เพราะเราต้องมั่นใจก่อนไงว่าเราฝึกแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วใช่ไหมอย่างน้อยก็ต้องมี1เดือนนะครับเพราะฉะนั้นการทำแรงๆเนี่ยจะต้องทำในเดือนที่2ที่3ต้องมั่นใจก่อนนะเพราะเกิด คุณทำแรงๆไปแล้วมือคุณไม่แข็งแรงแขนไม่ตรง อย่างเงี้ยนะคุณยังกั้นลมหายใจอยู่เงี้ยมันจะไม่มีประโยชน์นะทำแรงๆไปอ่ะเพราะฉะนั้น ต้องมั่นใจในข้อ1ข้อ2ก่อนเราจึงทำข้อ3โอเคเนาะ3ข้อนะ ผ่านเรียบร้อยคราวนี้เราจะมาฟังกันนะครับว่า มันเป็นได้ยังไงเพราะหลายคนเนี่ยเป็นแต่ไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องระมัดระวังอะไรมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เพราะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็เป็นมากขึ้นสิครับเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้น มันชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นก็คือหมอนรองกระดูกนี่แหละไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับคือหลังเราจะมีกระดูกหลายข้อนะท่านผู้ชมแต่ละข้อมันก็จะเป็น มีวุ้นตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าหมอนรองกระดูกเป็นวุ้นนะมันจะรองกระดูกไว้ครับเพื่อไม่ให้กระดูกนั้นชนกันเพื่อให้เราโค้งงอหลังได้เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญไหมมันมีความสำคัญมากเลยนะครับหมอนรองกระดูกเพราะฉะนั้น อย่าได้ทำลายมันนะครับอย่าได้เฉือนมันทิ้งอย่าได้ตัดมันทิ้งอย่าได้เอามันออกนะเพราะมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้อีกแล้วนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ คราวนี้มันมักจะไหลออกมาครับมันอยู่ก็ดีของมันนั่นแหละแต่วันดีคืนดีมันจะไหลออกมาครับมันจะไหลแบบ2แบบนะครับแบบที่1คือไหลแบบปิ้นครับปิ้นมานิดเดียว เวลาเราไปเอ็กซเรย์หรือทำฟิล์ม MRI นะครับเราจะเห็นว่ามันปิ้นมานิดนึงครับผิดรูปนิดนึง ไม่เชื่อลองไปตรวจกันดูนะพอมันปิ้นมานิดนึงปุ๊บเนี่ยมันก็ไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทครับก็จะมีอาการระคายเคืองมีอาการปวดอย่างที่ผมบอกนะครับปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้า ปวดในแก้มก้นเหมือนมีลูกกอล์ฟอยู่ข้างในกลมๆขึงๆอุ้ยเจ็บจัง เวลาเห็นมุมโต๊ะแหลมๆเนี่ยแทบต้องเอาก้นเนี่ยไปคึงกับมุมโต๊ะนะให้มันเข้าไปข้างในมันปวดนะฮะ นี่คืออาการของปิ้นนะครับรักษาง่ายทำท่าผมเลยครับประมาณ2เดือนหายแน่นอนถ้าคุณทำถูกต้องนะสำหรับการปิ้นออกมานิดนึงนะคุณจะหายเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปผ่าตัด ไม่ต้องกินยาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครทนไม่ไหวกินยาด้วยทำไปด้วยก็ได้นะครับสำหรับปิ้นคราวนี้มาดูเคสที่2อันนี้เจอกันเยอะและรักษายากก็คือการ ไหลออกไปทั้งยวงไม่ปิ้นแล้วคราวนี้ออกไปทั้งยวงเลยครับ เวลาทำฟิล์มเอ็กซเรย์ MRI เนี่ยจะไม่เห็นหมอนรองกระดูกแล้วครับ จะเห็นแต่กระดูกชิดติดกัน หมอนรองกระดูก ไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเต็มที่แล้วครับและมันก็ไม่สามารถกลับมาได้ เพราะกระดูกชิดติดกันแล้ว นะครับเครื่อง action ที่ง้างกระดูกออกก็ง้างได้ไม่เต็มที่มันก็ไปไม่ได้ครับวุ้นมันติด มันจะกลับได้แหละเพราะมันมีรากใหญ่แต่เราต้องง้าง การจะง้างให้ออกคือท่าที่ผมสอนเมื่อกี้ท่ายืนนะครับมันจะง้างออกกรึบ พอมันง้างออกกรึบ มันก็จะไหลกลับที่เดิมครับมันจะสุ่มนะฮะไหลกลับหลายข้อให้มันดังกรึบนะแต่ถ้ามันดังกึกเดียวเราไม่รู้ว่ามันโดนข้อที่เป็นหรือเปล่า ถ้าฟุกโดนข้อที่เป็นก็หายครับ แต่น้อยคนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันลั่นแบบลูกระนาดนะครับกรึบ มันก็จะไหลกลับทุกข้อมันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาท เราก็จะสบาย การที่มันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะทับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงขานะครับ ชานะครับชาที่ขาแล้วปล่อยไว้นานๆนะคุณไม่รู้อีกนะ ขาคุณจะเล็กลงครับจะลีบลงลีบลงเล็กกว่ากันไปข้างหนึ่งสุดท้ายไม่มีแรงพิการครับ เพราะมันทับเส้นเลือดนะครับแต่โดยมากน่าจะทับทั้งสองเส้นนะครับก็คือเส้นเลือดด้วยเส้นประสาทด้วยเส้นประสาทนี่โอ้โหหลากหลายนะครับ หลากหลาย ส่วนมากแล้วพอทับเข้าไปก็จะมีอาการปวดร้าวทรมานเหมือนมีใครมาบิดขาปวดในแก้มก้นปวดในสลักเพชรปวดในก้นย้อยนะครับร้าวไปที่ขาโอ้โหทรมานมากแสนสาหัสนะปวดที่หลังเนี่ยทับเส้นประสาทด้วยนะครับ กรณีแบบนี้หายยากนะเพราะมันทับทั้งยวง แต่ถ้าเกิดคุณทำท่าผมสำเร็จกรึบมันจะย้อนกลับครับมันจะมีรากใยอะหมอนรองกระดูกไหลกลับมันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทคุณก็จะหายทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหมั่น ทำท่าที่ผมสอนนะครับคุณ ต้องอดทนคุณต้องสู้กับมันให้ได้นะครับ มาถึงข้อสำคัญแล้ว ฟังให้ดีนะครับอันนี้จุดสำคัญเลยนะท่านผู้ชมนะ การที่หมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทได้เนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นคนทำให้มันไหลออกไปนะครับคือกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละ มันมักจะทำอะไรซ้ำๆซากๆนะครับทำให้ หมอนรองกระดูกไหลออกไปนะครับผมยกตัวอย่างให้นะครับ นั่งนาน ยืนนานยกของหนักบ่อยๆสามสาเหตุก่อนนะง่ายๆนะ นั่งนานยืนนานแค่ไหนอ่ะโหวันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะทั้งนั่งทั้งยืนนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรครับมีอะไรกับผมเนี่ยแย่งซีนผมตลอดเลยน้องหมา มันก็จะไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทหมอนรองกระดูกตัวนี้เพราะว่าเรานั่งนานและยืนนานนะครับ วันละประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะติดต่อไประยะเวลาสัก 5-10 ปียังไงก็เป็นนะครับ ลองนึกถึงอาชีพอะไรที่นั่งและนาน ไอ้นั่งนานและยืนนานนะเช่น การที่คุณนั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์หรือนั่งเขียนบัญชีหรือนั่งแกะสลักหรือนั่งเจียระไนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตามนั่งเย็บผ้าก็ได้นะครับ ทั้งวันเลยอ่ะบางคนนั่ง 6-7 ชั่วโมงนะติดต่อระยะเวลา5 ปีถึง10 ปียังไงคุณก็ต้องมีอาการพวกนี้ครับปวดโลปวดสะโพกร้าวลงขาปวดเอวอย่างเงี้ยนะครับปวดสลักเพชร ชาฝ่าเท้ามันจะมีอาการแบบนี้นะครับ ใครที่ยืนนานเช่นกันนะครับยืนตามตลาดนัดขายของนะยืนเป็นรปภ.ยืนตัดผมยืนทำงานอะไรก็ตามต้องยืนทั้งวันนะโอ้โหเป็นง่ายมากนะครับ สะสมอะเนาะยืนมาวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมง ติดต่อระยะเวลาสัก5 ปีถึง10 ปียังไงคุณก็ต้องเป็นแน่นอนนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือการที่คุณยกของหนักบ่อยๆนะหนักที่ว่าเนี่ยครึ่งกิโลพอครับ ครึ่งกิโล แล้วคุณก็ก้มไปยกบ่อยๆยกทุกวันก้มก้มก้มจนกระดูกหลังเปิดนะครับหมอนรองกระดูกไหลออกไป ทับเส้นเลือดเส้นประสาทเพราะคุณก้มไปยกผิดท่านะครับแทนที่คุณจะคุกเข่าลงไปยกแต่คุณก้มลงไปเลยนะครับเพราะว่ามันสะดวกดีไงมันก็เลยเป็นนะครับอาชีพที่ก้มไปยกเนี่ยมันก็เยอะแยะไปหมดต้องไปดูเอานะครับโดยเฉพาะชาวสวนชาวไร่ ที่ชอบก้มตัวไปยกนะครับชาวสวนยางเดินไปกรีดยางยกกระถางเนี่ย โอกาสเป็นง่ายเป็นสูงจริงนะสำหรับ ที่ยกของหนักนะครับแถมให้อีก2ข้อนะครับก็คือการกระแทก การกระแทกนี่เกิดจากอะไรอ่ะเช่นตกจากที่สูงเนี่ยรถชนรถคว่ำหกล้มเล่นกีฬาที่เกิดการกระแทกเช่นตะกร้อบาสเกตบอล วอลเลย์บอล ฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันกระแทกปึ้งปึ้งปึ้งบ่อยๆเข้า พอแก่ตัวไปมันจะออกอาการเลยครับเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้นะครับ ส่วน อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกที่แบบ บิดตัวยกของหนักเช่นเล่นเวทเล่นอะไรพวกนี้แล้วบิดตัวเองนะครับมันแรงเกินไปครับทำให้ผิดท่าผิดทางอ่ะทำให้หมอนรองกระดูกปิ้นได้นะครับอ่ะ ฝากไว้อีกข้อแล้วกันอันนี้คือโชคร้ายที่สุดนะครับก็คือการไอและจามนะครับไอและจามส่งผลให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้นะครับถ้าคุณไอและจามอย่างรุนแรง ต้องเอามือจับหน้าท้องไว้เวลาจะไอจะจามนะเอามือจับหน้าท้องเกร็งไว้ครับแล้วค่อยไอค่อยจามนะเพราะถ้าเกิดคุณซวยที่สุดเลยอ่ะมันสามารถปิ้นออกมาได้เลยนะครับเป็นโดยฉับพลันได้นะครับ <coughs> โอเค ผมพูดมาทั้งหมดคุณคงเข้าใจหมดแล้วนะครับว่าอะไรที่ทำให้เป็น ใช่ไหมคราวนี้คุณจะต้องระมัดระวังตัวเองแล้วคุณต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่มันทำให้คุณเป็นได้เนี่ยก็เพราะว่างานประจำของคุณนั่นเอง บางคนไม่รู้เป็นแล้วก็ปล่อยมันเป็นแล้วก็ซ้ำซ้ำซ้ำจนกระทั่งติดเตียงเหมือนผมนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ก่อนนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้ครับท่านผู้ชมผมจะสร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจงเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมจะสามารถกลับมาหายได้อย่างแน่นอนนะครับจงเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะครับ ผมเนี่ยนอนติดเตียง4 เดือนนะครับผมยังกลับมาหายได้นะครับมีหลายๆคนนะอายุมากนะ70-80นะเป็นเจ้าอาวาสวัดก็มีนะครับเป็นผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วอะไรก็เยอะนะครับแล้วก็เกิดเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยนะครับแล้วทรมานมาก เดินก็ไม่ได้นะครับนั่งก็ไม่ได้ก็ต้องนอนอย่างเดียวทำวัดก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันไม่ได้ไปหมดเลยนะครับสิ้นหวังนะครับเป็นภาระต่อครอบครัวด้วยแต่ท้ายที่สุด เดชะบุญเปิดคลิปวิดีโอมาเจอกัน นะครับหรือมีคนบอกต่อหรือว่ามีคนเอาไปให้ไปดูอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีบุญได้ประสบพบเจอกับผมเนี่ย โชคดีมากครับแล้วก็กัดฟันที่จะสู้ทำทุกวันเอาจนหายครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ทำแล้วหายนะเขียนประสบการณ์มาเขียน ประวัติในการเป็นในการรักษามายาวเลยนะเราอ่านเรามีพลังขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับโหลองอ่านดูนะท่านผู้ชมจะมีพลังใจมากขึ้นว่าโอ้ยคนที่เป็นหนักกว่าเราเขายังหายเลยไอเราเป็นมาหลายปีก็จริงอะ รักษามาหลายทางก็จริงไม่หายสักทีอะมันจะหายได้ยังไงหายได้ครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมทำตามที่ผมสอนนะครับรับรองว่าท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหายเหมือนผมเหมือนกับเพื่อนๆที่ลงคอมเมนต์ได้อย่างแน่นอนนะครับอยู่ที่กำลังใจนะเราต้องมีกำลังใจนะเราจะต้องสู้อย่าไปถอดใจอย่าไปท้อนะครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วท่านผู้ชมนะครับเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราจะยอมที่ทรมานยอมเจ็บปวดไปกับมันจนเราตายเลยเหรอไม่เราต้องหาวิธีรักษาแล้วท่านผู้ชมก็เจอผมแล้วถือว่าโชคดีมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำตามไป นะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ คุณจะต้องหายอย่างแน่นอนถ้าคุณทำตามที่ผมสอนนะครับและอ่านคอมเมนต์เยอะๆเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ ผมเนี่ย มีความ ปิติปลื้มปิติมากๆเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านนะที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะเป็นจำนวนมหาศาลจริงๆนะครับผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมรู้สึกดีใจนะเพราะว่าหลายๆคนก็เขียน story เขียนประวัติของตัวเองมายาวมากนะว่าเป็นมากี่ปีบางคนเป็นมา 10-20 ปีก็หายนะครับบางคนเป็นถึงขนาดที่ว่าแขนขาเนี่ยลีบถ่ายอุจจาระ ไม่เป็นปกติ ปัสสาวะไม่เป็นปกติเพราะเส้นประสาทโดนทับโอ้โหนกเขาไม่ขันไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับคู่สามีภรรยาเลย เพราะหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับปัจจุบันหายแล้วกลับมามี กิจวัตร ความรักประจำวันได้ นะครับกลับมาเดินเหินพาลูกหลานไปเดินเที่ยวตลาดนัดได้ กลับมาเดิน ตามห้างสรรพสินค้าออกกำลังกายตอนเย็นได้เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหมันนะใครก็อยากจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับหรือถ้าคุณกลับมาได้ไม่เหมือนเดิม 90% คุณพอใจไหม จากที่คุณโอดโอยปวดทรมานแต่กลับไม่หายไม่เป็นไรแล้วหายหมดแล้วกลับมาเดินได้แต่ยังไม่หายชานัก ยังมีอาการอยู่บ้างแต่กลับมาใช้ชีวิตได้ 90% มันก็น่าดีใจแล้วนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมต้องสู้นะครับท้ายที่สุดนะครับใครที่ชอบรายการผมนะฮะสามารถที่จะสนับสนุนรายการผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่โดเนทหรือบริจาคมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเห็นความสำคัญของรายการผมผมขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ5 บาท 10 บาทก็ขอบคุณมากๆเลยที่เห็นความสำคัญนะครับ จะได้ไปต่อได้นะครับ รายการดีๆอ่ะ ยังไงเสียนะครับท่านผู้ชมผมก็ยังมีข้อห้ามเสมอนะครับ ที่จะทำท่านี้นะครับ ใครก็ตามนะครับที่ผ่าตัดมาแล้วนะครับ แล้วมีเหล็กอยู่ข้างในนะครับ ห้ามทำนะครับ ใครก็ตามที่ผ่าตัดมาแล้ว มีเหล็กอยู่ข้างในห้ามทำ แต่ถ้าคุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างในคุณทำได้ แต่แผลต้องสมานก่อนเนาะอย่างน้อยพักรักษาตัวสัก6 เดือนก่อน คุณก็ค่อยทำโอเคไหมนี่คือข้อห้ามลำดับหนึ่งที่ผมห้ามเลย คือผ่าตัดแล้วมีเหล็ก ไม่ควรทำผมไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นได้หรือเปล่านะเหล็กมันจะหลุดอะไรเงี้ยมันจะยุ่งกันใหญ่นะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยุ่งตรงนี้นะครับ <coughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อไปท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่มีความสงสัยนะครับในการใช้ท่ารักษานี้นะครับ ว่า มันจะจริงเหรอมันจะหายได้จริงๆเหรอท่านผู้ชมยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ เชื่อตัวคุณเองนะครับ ลองเชื่อตัวคุณเอง คุณลองศึกษาหาข้อมูล อ่านคอมเมนต์ อ่าน Google หรืออะไรก็ตามครับลองศึกษาดูก่อนนะแล้วคุณค่อยกลับมาตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ ลองดูครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดคุณทำแล้วดีขึ้น ผมก็ดีใจด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณเจ็บมากขึ้น ให้คุณอดทนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ฝึกให้สำเร็จให้มันผ่านไปได้สักเดือนหนึ่งแล้วคุณจะกลับมาขอบคุณผมอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกอาทิตย์นะครับ ผมจะมาสร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ถอดใจจากการเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น คุณจะต้องหายเหมือนผมเหมือนกับเพื่อนๆอย่างแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยที่เป็น เขาจะได้ รักษาตัวเอง โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว คุณก็ได้บุญ ผมก็ได้บุญ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม